โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันใน map Anime Ranger X นะครับ และวันนี้พี่สิบก็ได้ ID มายืมรีวิวนะครับผมเป็นซิส0.1 นะครับ ซึ่งพี่สิบเพิ่งสุ่ม 0.1 ไปใน stream นี้เลยนะครับผมไม่ถึงไม่รู้กี่ร้อย reroll นะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมอัดไม่ทันนะครับผมนี่ได้มาสดๆร้อนๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวพี่สิบให้ดูในส่วนของตัว detail กันก่อนครับผมสำหรับความสามารถนะครับ ability นะทุกคนจะชื่อว่า Twilight นะครับผม เมอริคูรีนะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับผมอ่านผิดต้องขออภัยนะครับผมเมื่ออัปเกรดเป็นเลเวล3นะครับเขาจะมีการเปลี่ยน skill ability ขึ้นมานะครับผมแล้วก็อัปเกรดเลเวล5นะครับจะมี
I am Atomic.
ability damage เริ่มต้นนะครับผมจะคูณอยู่ที่ 400%นะครับผม damage อยู่ที่ 56,100 นะครับผมแล้วก็ระยะ cooldown จะอยู่ที่ 33 ซึ่งพี่สิบคิดว่ามันน่าจะได้ลด cooldown หรือเปล่าจาก 0.1 ป่ะ ใช่ไหม 0.1 มันมีลด cooldown ป่ะว่าจำไม่ได้นะครับผมตอนนี้สมองเบลอนะครับผมแล้วก็ความแม่นยำนะครับจะอยู่ที่ 85 ค่าวางจะอยู่ที่ 2,000 นะครับผมแล้วก็ unit วางได้ 1 ตัว ในกรณีที่ตัวละครที่มี skill กดนะครับแล้วก็วางได้ 1 ตัวแนะนำเป็น buff 0.1 นะครับผม cooldown การปล่อยอยู่ที่ 30 วินะครับ แล้วก็เลือดจะอยู่ที่ 11,000 damage อยู่ที่ 11,000 นะครับผม cooldown attack 4.5 วิอู้ค่อนข้างนานแฮะ เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้พี่สิบแนะนำเป็นสาย ability damage แทนที่จะเป็นตัว damage skill พื้นdamage พื้นฐานนะครับทุกคน
แต่ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจเล่นขี้เกียจฟาร์มนะครับ ลองไปดูที่ร้าน DZEEDSHOP ได้นะครับไอเทม
มี
Roblox map ต่างๆ และยังรับกด game pass อีกด้วยสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ยังไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทขอแนะนำ UgPhone ตัวช่วยที่ทำให้เพื่อนๆปล่อยบอทและฟาร์มง่ายขึ้นแม้จะปิดคอมปิดโทรศัพท์มือถือตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่ใช้แล้วสบายขึ้นเยอะ
ถึง ระยะของ Atomic นะครับผมจะอยู่ที่ 21 นะครับในส่วนของตัว skill กด I am Atomic นะทุกคนจะไม่ทั้ง map นะครับ จะแค่เฉพาะในวงนะทุกคนspeed อยู่ที่ 2.9 นะครับผมแล้วก็จะมี evade นะครับผมอยู่ที่ 5.5 นะครับ แล้วก็ skill ป้องกัน skill นะครับ 25%มา เรามาดูในส่วนของตัว skill passive โอ้โห ค่อนข้างเล็กเลย ขออนุญาตขยายหน้าจอนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม Every 3 ability ทุกการใช้ตัว ability นะครับผม 3 ครั้งนะครับผมเขาจะ
สร้างความเสียหายทั้งหมดในแผนที่นะครับผม 60% ของ damage นั่นเองนะครับ
แล้วก็ต่อไปนะครับ การอันนี้น่าจะเพิ่มหลบหลีกนะครับ ทุกครั้งที่ฆ่าศัตรูได้นะครับ Kill Enemy 2.5% สามารถ stack ได้สูงสุดอยู่ที่ 15% นะครับผม โอเคครับป่ะ เดี๋ยวเราลองไปรีวิวกันดีกว่านะครับ แต่ก่อนเข้าไปรีวิวนะครับ พี่สิบขออนุญาตทำการปั้นนิดนึงครับ อันนี้เป็นเลเวล1สดๆ ร้อนๆเลยนะครับ อ่ะ เราไปที่ trade ก่อนนะครับ หลังจากนั้นพี่สิบจะมาทำการอัปเกรดเลเวลให้เป็น 100 นะครับคุณผู้ชม โอเคครับทำการเบรกไปเลยครับผม limit break นะครับ ไป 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 ไปอีก2ทีครับ อ่ะหลังจากนั้นพี่สิบจะทำการให้อาหารนะครับผมในส่วนของการให้อาหารนะครับ แนะนำทุกคนห้ามกด add all นะครับ เพราะว่ามัน bug ถ้า add all อาหารก็หายหมดเลยนะทุกคน อ่ะปึ๊บ ให้ทำการกด add ไปอย่างนี้ครับ และทำการเลื่อนอ่ะประมาณสัก 2,000 แล้วกันนะ 1,700 ไปก่อน freeze แล้วก็อีกสัก 500เหลืออีกอ่ะอัดไปอีก สัก 300 ก่อนแล้วกันครับทุกคน โอเค ประมาณนี้นะครับอ่ะตอนนี้ก็เป็นเลเวล100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม damage น่าจะเพิ่มขึ้นมานะทุกคน โอเค เพิ่มมาเป็นแสนกว่าเลยนะครับ อันนี้ไปเดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมพี่สิบจะไม่ใส่เป็น item แล้วกันนะ สำหรับค่าวางนะครับผมจะอยู่ที่ 2,050 นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้เลือกในส่วนของตัว Hyper Ultra นะครับ ถ้าเลือกก็แนะนำเป็น Hyper ครับผม อ่ะ เรามาดูในส่วนของ damage นะครับ damage สำหรับเลเวล100นะทุกคนจะอยู่ที่ 36,000นะครับ เลือด 37,000นะครับ cooldown 4.5 cooldown การโจมตีค่อนข้างนานนะทุกคน แล้วก็ตัว damage อยู่ที่ 180,000นะครับ cooldown 33 วิ แรง 21 นะครับผมวิ่งไวอยู่ที่ 2.9 นะครับ อ่ะพี่สิบขอทำการอัปเกรดก่อนนะครับ อัปเกรดเลเวล1 2,950 นะครับผม พออัปเกรดเข้ามาแล้วนะครับ damage ก็อ่ะพี่สิบขายทิ้งไปเลยดีกว่าแล้วกันนะ ปึ๊บ อ่ะแล้วก็ออกใหม่นะครับ อัปเกรดมาแล้วนะครับ damage จะอยู่ที่ 41,000นะครับ เลือดอยู่ที่ 53,000 ระยะ cooldown การโจมตีเท่าเดิมนะครับ 4.5 ability เพิ่มมาเป็น 200,000 นะครับผม 6,000 นะครับ ประมาณนี้ที่เหลือเท่าเดิมนะครับ อัปเกรดเลเวล2นะครับผม 4,050 นะครับผมอัปเกรดไปได้เลยครับ จริงๆเราสามารถดูตรงนี้ได้ใช่ไหมโอเค เราสามารถดูตรงนี้ได้ครับ เลือดจะอยู่ที่ 81,000 แล้วก็ตัว damage อยู่ที่ 46,000นะครับผม cooldown อยู่ที่ 4.3 วิ ระยะจะอยู่ที่ 21.8 นะครับผม speed อยู่ที่ 3.1 นะครับเดี๋ยวพี่สิบขออนุญาต ให้ดูเอฟเฟกต์การโจมตีอีกครั้งหนึ่งก่อนที่มันจะเปลี่ยน skill นะครับตอนนี้มันไม่สามารถขายได้ทุกคนเดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะครับ
A few moments later.
ครับเดี๋ยวพี่สิบจะให้ดูในส่วนของตัวหน้าตานะครับผมของตัวซิดนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์การโจมตีท่าแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของซิดนะทุกคน นี่เป็นยังไงครับเดี๋ยวเราดูเอฟเฟกต์การโจมตีนะทุกคนเขาจะทิ่มยังไงครับอ้าวไม่เห็นใช้ ability เลยทุกคนน่าจะติด cooldown ตัวเมื่อกี้อยู่นะครับ การโจมตีของ unit เกมนี้นะครับเขาจะโจมตีทีละตัวถึงเอฟเฟกต์การโจมตีจะขึ้นเป็นลายแบบนี้ก็เถอะครับมันจะเป็นในส่วนของตัว ability นะทุกคนไม่ได้เป็นในส่วนของการโจมตีพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวทุกคนรอดู ability กันนะครับ สรุปไม่ได้ใช้ตายก่อนนะครับ นี่ครับทุกคนจะเป็นการพุ่งเข้าไปครับ พอสังหารศัตรูได้ครับ นี่ทุกคนเขาจะบวกหลบหลีกเพิ่มขึ้นอีก 2.5% นะครับ เดี๋ยวพี่สิบจะทำการอัปเกรดนะครับ เป็นขั้นถัดไปเขาจะมีการเปลี่ยน skill ขึ้นมานะทุกคนค่าอัปเกรดอยู่ที่ 8,100 นะครับผมตอนนี้เลือดเพิ่มมาเป็น 130,000 damage 55,000 นะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่เดี๋ยวพี่สิบขอปล่อยตัวก่อนนะเดี๋ยวมันตายนะครับ cooldown อยู่ที่ 4.2 วิระยะเพิ่มมาเป็น 32.7 speed อยู่ที่ 3.1 นะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวพี่สิบจะอัปเกรดขั้นถัดไปเลยนะครับผมอัปเกรดขั้น 4 นะครับ จะค่าอัปเกรดอยู่ที่ 10,000 นะทุกคน หลังจากอัปเกรดมาแล้วนะครับ เลือดจะเพิ่มไปเป็น 180,000นะครับ damage จะอยู่ที่ 70,000 นะครับ cooldown จะอยู่ที่ 2.5 วินะครับ จะลดลงมาค่อนข้างเยอะเลยจากเดิมตอนแรกอยู่ที่ 4.5 นะครับ ระยะอยู่ที่ 35.4 นะคุณผู้ชม แล้วก็ speed จะอยู่ที่ 3.3 นะครับ แล้วก็อัปเกรดขั้นสุดท้ายนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ 14,000 นะครับ จะได้ skill I am Atomic เพิ่มขึ้นมานะครับผมพี่สิบขออนุญาตอัปเกรดไปเลยนะครับ หลังจากอัปเกรดไปแล้วนะครับ เลือดจะอยู่ที่ 239,000 นะครับ damage ธรรมดาจะอยู่ที่ 85,000 นะครับ cooldown จะเหลืออยู่ที่ 2.1 วิ ระยะเพิ่มมาเป็น 38.1 นะครับ แล้วก็ speed จะอยู่ที่ 3.3 นะครับผมเดี๋ยวพี่สิบจะให้ดู skill ability ใหม่นะครับ ตอนแรกจะเป็นพุ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาจะปั่นดาบนะครับ ทุกคนเป็นวงกลมนะครับ นี่ครับเขาจะแทงแล้วก็จะหมุนเป็นวงกลมแบบนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมีเป็น skill กดนะทุกคนชื่อว่า I am Atomic นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่สิบจะทำการกดตัวละครอื่นๆออกมาเพื่อยืนนิดนึงครับ เนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้บ้านแล้วนะครับ ตัว Atomic เขาจะโจมตีแค่เฉพาะในระยะเท่านั้นนะครับ จะไม่ได้โจมตีทั้ง map พี่สิบจะกดเลยนะครับ โอ้ skill ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> นี่ครับเขาจะโจมตีแค่ในวงนะทุกคนไม่ได้ทั้ง map นะนี่ไอ้พวกนี้ไม่ตายนะครับ ก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะทุกคน ซึ่งกว่าจะไล่ skill แม่งนานเกือบนาที <laughs> สู้ยูตะไม่ได้นะฉีดเป็นเส้นตรงนะครับ บอกเลยนะ ตัวนี้นะครับ แต่ว่า damage พี่สิบไม่แน่ใจว่า damage มันเท่าไหร่นะทุกคนเดี๋ยวตรงนี้ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวตัวละคร Shadow หรือว่าซิทาเกโนนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าในส่วนของตัว buff นิ้วนะครับพี่สิบแนะนำเอาเป็นดาบส้มกับดาบม่วงครับ ก็คือลด cooldown ability กับ damage ability นั่นเองนะครับผม โอเคครับ วันนี้พี่สิบต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่สิบด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณ FC ที่ให้พี่สิบยืมรีวิวนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย